กู cover รู้เลย
เอาไป
ไปครับ เดี๋ยวก่อนนะมีอะไรเปลี่ยนบ้างวะ
Are you contacting me on a private
อ๋อเปลี่ยนตานิดหน่อย
โดของครับโด
ไหนอะมึงโดอะไรกูไม่เห็นมึงเก็บอะไรเลย
อ้าวไม่เห็นหรอกกูรวดเร็ว เก็บด้วยความเร็วแสงไปต่อ
ไปครับ
She's right. This is
ชึง
Maybe there's a chance of
โอ้ยเจอแสงสว่างแล้วดิ
เอาเฮ้ยไปไหนอะ
นี่ไง
อ๋อ
โอ้โถเอ้ยนี่เล่นผ่านมารอบนึงแล้วใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยผมผิดพลาด
โอ้
โอ้มึงใส่ชุด N7 แล้วดูไม่เหมือนเป็นไอแซคเลยว่ะ
น่ะ
ไอแซคต้องชุดโง่ๆเหมือนตะกี้นี้ดิ
เท่อะ โอ้อย่าเลยให้เท่บ้างเถอะ
เออไปบินครับบิน
ย่อ ไปนำไปครับ
นี่เดี๋ยวคุณลองคุณดูตามที่ผมส่องไฟนะจะมีให้เก็บเหมือนกัน
ไหนครับ
นี่ครับไฟตรงนู้นเลยเห็นไหม
ไหนวะ
เอามึงดูตัวกูสิกูชี้ไฟไปไหนอะ
อ๋อ เฮ้ย ตัวมึงอยู่ไหนวะ
เนี่ย เนี่ยกูอยู่เนี่ยกูชี้ไฟชี้
อ๋อ
เนี่ยเห็นปะ
เดี๋ยว
แถวเนี้ย
If I get a chance, I'll check into
อ๋อเห็นแล้วครับ
เชิญเลยครับ
ชึบชึบ โหรู้ดีจังวะ โอ้ยนี่กูเอียงคอตามตัวละครเลยนะเนี่ยโอ้ย
ก็
คอจะเคล็ด
เอา ไปครับ
ไปไหนฮะ
ไปกด B ดิ locator มันบอกให้ไปอย่างนี้
นู่นนู่นนู่น8 เมตร เฮ้ย
ลงจอด
มันบูทได้ไหมเนี่ยสปรินเนี่ย
นั่นแหละสปริงของมึงอ่ะนั่นแหละ
โอ้ย
เอาไอแซคมึงอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่
นี่ไง
ป่ะ
ครับผมไป
ครับเข้าแล้ว
เอาออกซิเจนก่อนไม่ต้องเอาหรอกเข้าไปก็ได้แล้ว
ได้ เอาเข้าประตูนู้นสิ
เอา ขอโทษ
โอ้โหเว้ยเอานี่คุณนั่งอยู่หน้าผมแล้วเนี่ยเพิ่งรู้
อ้าวแน่นอน
อย่างนี้นี่เอง
มึงเลือกเองนะ
มึงเลือก <laughs> อ่ะ
ครับผมไป
เชิญนะฮะ ไปขวาสิคุณ
นี่ใช่ไหมฮะ
นั่นแหละใช่
ไป
เทอร่าโนวานะ ไป
ชึบชึบชึบ
นี่เป็นกระบวนการโกงในเกมอีกอย่างหนึ่งนะฮะเหมือนกับ เขา save footage เอาไว้
<laughs>
<laughs> แล้วก็มาเปิดให้ดูนะฮะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบสถานีต่อไปอโศก ท่านสามารถเปลี่ยนไปรถไฟฟ้ามหานครได้ที่สถานีนี้ ถึงแล้ว
อ่าฮะ
ถึงยัง
ถึงแล้ว แล้วก็จะเข้า chapter 3นะฮะ
เหมือนกันเล่นรถไฟเหาะ
เนี่ยครับ
ป้าบ
กระบวนการโกง footage ได้จบลงเพียงเท่านี้
ครับผมนี่
อ้าวออกสิ อ้าวออกไงอะ
นี่ไงครับ
เอาไปด้วย
Escape สิครับ โอ้โหโอ้โห
Airlock
I'm inside the Terra Nova.
ไปครับ
Which way to the shuttle?
ไหนครับ
ไปนี้ฮะ
ไปเลยครับ รีบรีบเกมเร็วครับ
Great. So basically nobody knows?
อ้
เออ
There must be more detailed shipping records somewhere.
าว
I'll take a look around the ship.
ครับผมจะสำรวจนะฮะ อ้าวเฮ้ย
เออขอของหน่อยเออ
ขอของหน่อย รีบอีกแล้วครับ
ตรงนี้ มาไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติด
ไปชั้นสองนะ
ครับผม โอ้ย
โอ้ไอแซคหน้ามึงเท่จังวะ
อ้าว N7 นะครับชุด N7 นะฮะ
ไอแซค
เท่ Mass Effect กันเลยทีเดียวนะฮะ เออ ปืนไฟฟ้านี่แม่งโง่มากเลย
โอ้ย ก็
แม่งอย่างกับปืนฉีดน้ำ
เหมือนแท่งอะไรบางอย่าง
เนี่ยแม่งปืนฉีดน้ำโคตรอะดูเปลี่ยนกระสุนดิโอ้โห
มันเอากระบอกน้ำมาใส่
เออ แม่งเติมน้ำ
ไปเลยครับไอแซค
ไหนไหน
นี่ไอแซคตัวนี้ครับให้เก็บนี่หันหลังมา
อ๋อ นู่นตรงนู้นก็มีของ โดเออ แหมแค่กระทืบกล่องแค่นี้มึงจะโวยวายทำไมวะเยอะ ไปฮะ
เออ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 
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนโอ้โหใจเย็น
ผมรำคาญไอตัวนี้มาก อ่ะ เชิญแฮกครับ
มึงแฮกได้ไหมขี้เกียจแฮกอะ
แม่ไอแซคนี่
ขี้เกียจครับ ผมเป็นวิศวะฮะไม่ใช่แฮกเกอร์
โอ้โห ไอวิศวะนี่แหละตัวแฮก
เอาเหรอ
ผมนี่ cover เป็นทหารเก่านะทำไม่เป็นเนี่ย
ผมวิศวะโยธาครับ
ผมวิศวะโยธินก็ได้
แฮกได้ต้องวิศวะคอมทุย
วิศวะโยธา
เฮ้ยอะไรอะ
It looks like our shuttle's in the aft section of the ship.
ฮะ โอ้ยผมไม่เคย สนใจตรงเนี้ย
I'm updating our locators now.
ไปครับ
ไปเลย
ไม่สนใจครับรีบรีบ
โอ้โหเฮ้ยโอ้โหมึง
Again.
เฮ้ย
Judging from the diagnostic, it's a real piece of shit.
จะขวาง ประตูพร้อมกันอีกนะ
<laughs> โอ้
เอาไป
ไปครับรีบครับ
เออเก็บของ
เออ
I'll make this work.
เดินดู
แม่งไม่ได้ด้วย
ดของ
เฮ้ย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 โอ้ยสัตว์ ทำตกใจไอ้ห่าเอ้ย
ไปครับ
ตกใจหมด หอกหัก
ออกขาเลยทีเดียว
เอ้ย เอาลงสิลูก
เอาลงสิครับ
ไอ้เหี้ยไม่ลง
อ๋อบอกเขาบอกว่า partner ต้องการพื้นที่ <laughs> กูยืนขวางบันไดอยู่
อ๋อ โอ้โห
อ๋อ
ห่าเอ้ยใส่ชุดสะเท่แต่เสือกลงบันไดไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โทษไอ้แท็กโทษว่ะ
มึงยิงกูเหรอ
เฮ้ยกูยิงถังแล้วมัน
โอ้โหไอ้ห่า
ไอ้แท็กโทษว่ะเฮ้ย
โอ้ผมนี่กระเด็นเลยฮะ
โอ้ไอ้แท็ก cover ไม่ได้ตั้งใจ
โอ้โห
โอ้ cover ผิดไปแล้วจริง โอ้ย
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะมันดึง
โอ้ย ดึง
ไหนครับไหนครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อ
ไป ลงไปครับ ลงพร้อมกันก็ไม่ได้
เฮ้ยโอ้โหใจ
เฮ้ยลงมาแล้ว cover
โอ้ย
ยังไงวะยังไงเหรอยังไงวะ
เฮ้ยมา
ยังไงวะยังไม่ตายยังเหรอดื้อเหรอซนเหรอฮะ
ผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยเนี่ยคุณแย่งพูดหมดเลย
อ้าวอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
โอ้ยโอ้โหครับ หลัง
ยังไงยังไง แม็กก็คิดนะแม็กสู้เขาก็ไม่ได้แม็กออกมาทำไม
แม็ก
พวกมึงไม่คิดบ้างฮะ
แม็กคุณมีเหตุผลมากฮะ
ครับผม
เชิญลงบันไดเลยฮะ
เหมือนกระสุนจะหมดแล้วว่ะไอ้เหี้ยบ้าเกิน
เอ้ยโอ้โห
เอ้า
เอาผมลงมาเจออะไรอ่ะ
เจอเต่าครับ
เอาไป cutscene ตัวผมเหรอ
ตัวกูดิเอ้ยเออว่ะตัวมึงว่ะ
นี่ฮะ
เครื่องสแกนครับ ใช่ไหมฮะ
ใช่มันเป็นเต่าแล้วมึงมีปะของมึงมีปะ
ไม่มีอ่ะทำไงอ่ะ
เอาชิบหายแล้ว
เปลี่ยนใช่ไหมไม่มีเอ้ยมี
นี่เลยคุณเดินมาตามนี้ทางนี้เลยฮะ สแกนไปเรื่อยฮะ
ครับ
เดี๋ยวนะ น่าจะอยู่แถวนี้
โอ้กระสุน
อ้าวเฮ้ยอยู่ไหนอะ
ไหนฮะ
ไม่รู้ไม่เจอ
แล้วมันเจอแล้วทำไงอ่ะ
ถ้าเจอแล้วมันจะกระพริบเป็นติ๊ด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 
นี่ไงมึงต้องปล่อยมันไปก่อนเปล่า
ไม่นะ มันอยู่มันไม่ใช่แถวเนี้ยแล้วมึงปล่อยเข้ากล่องทำไมเนี่ย
อ้าว
มันปล่อยเต่าเข้ากล่อง
ไม่รู้อะ
โอเคเอาเป็นว่าถ้ามันเจอสถานที่ที่ให้เก็บของได้มันจะดังเสียงนะมันจะมีเสียงดัง
อย่างนี้นี่เองอ่ะแล้วกูเก็บคืนได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้คุณปล่อยไปแล้วคุณใจร้อน
เอ้า ไอ้ห่าเอ้ย
ก็รอสักพักจนกว่ามันจะมานะ เฮ้ย
อะไรอะไร ยิงดิครับยิง โอ้ย เดี๋ยว
อ้าวเฮ้ย
เอาลิ่มไปแดกอ้าวยังไม่ตายยัง
เฮ้ยเฮ้ยไอเด็กหมาเหี้ย
เอ้า โอ้โหทำไมมันถึกจังวะ จะเกินไปแล้วนะ
ผมว่าไอ้บรรดาไอ้ตัว ทั้งหมดอะไอ้เนี่ยน่ารำคาญสุดแล้วไอ้ที่แม่งโผล่มาครึ่งตัว
เออ คิดเหมือนกูเลย ยิงก็ยิงไม่ได้มีระยงระยางระหอยเต็มไปหมดเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เอาเมื่อกี้เหมือนของ เฮ้ยไอ้เหี้ยมา
เอาคุณครับคุณอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คุณได้ยินเสียงเปล่าเฮ้ยโอ้โห
นี่มันมาตรงข้างหลังเนี่ย
ไอ้เหลืองๆใช่ไหม
ดีนะที่กูดูอยู่
โคตรเกลียดเลย
แม่งตัวระเบิด
มันร้องได้น่าเกลียดมากอ่ะ
แม่งเป็นตัวระเบิด
มัน ตัวบิดเบี้ยวเลยนะ โอ้โหโคตรเกลียดอ่ะ
มันเป็นสันนิบาต
มันร้องได้น่าเกลียดมากโอ้โหนั่นไง
นั่นไง ตายซะพวกมึง
เฮ้ย เฮ้ยจริง
เฮ้ยอะไรอะไร เฮ้ย โอ้ย
โอ้ยเป็นตัวที่ผมแบบกลัวมากเลยผมไม่อยากจะเข้าใกล้มันเลยอ่ะจริง
ก็เข้าใกล้มันก็ระเบิดสิครับผม
ๆก็ใช่ไง
มันไม่ควรเข้าใกล้แล้วฮะ
แย่มากครับสำหรับผม
ครับไป
อ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยนี่ปรสิตของแท้เลย โอ้ย
เอาดิเอาดิ
ตัวนั้นใช่ไหมผมยิงได้ เฮ้ยคุณระวังไอ้ตัว เห็บหมานี่ให้ดีนะ เฮ้ยมึงเปลี่ยนปืนเป็นปืนโง่ เฮ้ย
มันเปลืองกระสุนน่ะ ยังอีกเหรอยังอีกเหรอเราอะฮะ นี่กระสุนหมดแล้วเนี่ย
ซื้อได้ที่เบนซ์นะเบนช์
ครับผม
เบนช์ ซื้อไหมครับ
ซื้อดีครับผม
อืม ซื้อก็ได้ครับซื้อด้วย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวใจเย็น เวพอนอัปเกรด โอ้ยโอ้ย
อืมอืม
ซื้อได้จำกัดอ่ะ
ซื้ออะไร ก็จำกัดดิ
กระสุน
จำกัด
ซื้อได้แค่นี้เองอ่ะ
อ่าฮะ ตามนั้นแหละ อ่าพร้อมยังไอแท็ก
เฮ้ยมันซื้อเพิ่มไม่ได้จริงเหรอเดี๋ยวนะ คือตังค์หมดหรืออะไรอ่ะ
มัน ใช่ใช่ อืม นั่นแหละหมดแล้ว
เออว่ะ โอ้โถเอ้ย ไป
มา
เดี๋ยวมือเท้าเข่าศอกนั่นแหละ
ไม่เป็นไรคุณ
วิชามวยไทยฮะ
เออ
ไหนไหนเปรี้ยวเหรอ
ครับ เฮ้ยปรสิต ล้มไม่โอ้ย โอ้ย
โอ้ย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 
<laughs>
แม่งไม่อยากยิงเลยเมื่อกี้รู้สึกเปลืองกระสุนไงก็ไม่รู้
ใช้ปืนลมดิยิงทีเดียวตาย
อยากกระทืบ
ตายหมดเลย เฮ้ย โอ้ย
เปรี้ยวเหรอ
อ้วนอ้วนไอ้อ้วน
ยัง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
มันสะบัดดิสะบัด
ตายยังตายแล้วตายแล้ว
แล้วแล้ว
โหนี่เริ่มชาชินแล้วเนี่ยเริ่มชินชาแล้ว
ชาชิ
มาเหอะกี่ตัวก็มา
เอาเลยครับ
พี่นี่พร้อม เราจะทำตามสัญญา
เดี๋ยวนะ เฮ้ยคุณมาเก็บของผมหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเราเฮ้ยวิ่งมาทำไมเอ้ารู้ไหมคนกลัวว้ายแม็กหมด
เฮ้ย
ยังไงอ่ะคานดิคาน
เฮ้ยมันเป็นอะไร
ยังไงวะฮะเฮ้ย
ผม drop ของให้คุณดีกว่า
เฮ้ย
ของแม่ง เยอะ
มาเอามา
drop ไป drop ไป
โอ้
drop ไป
กูก็เยอะแล้วเนี่ยกูไม่เอาอันเดียว
ไป เอ้า แม่
เยอะเยอะของผมก็เยอะฮะ
แม่นี่ตะกี้น่าจะเก็บใน bench นะฮะใน bench เอาเฮ้ย
เอาไปขายได้บอกว่าของเนี่ย เอาไป
ได้ดิแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ ถ้าเป็นพวก
ขายมาซื้อกระสุน
เลือดอ่ะ ถ้าขายเลือดมันจะได้เป็นเจลอะไรไม่รู้อ่ะ
เอา อยากได้เป็นเงินมาซื้อกระสุนครับเอาเฮ้ย
เก็บเอาอ่ะ
โดนอะไรอ่ะ
เหมือนกับว่ามีอะไรมาขวางเราต้องไปจัดการ
Unblockable นะ ไป
ครับผมไป ไก่
ไก่ไก่ไก่พ่อง มีบางอย่างมันบล็อกอยู่
ไก่ ได้ครับ เลยต้องไปเช็คกระเด้า
เราต้องไป เช็คอิทเอาครับ
เช็คกระเด้านะฮะเฮ้ยโอ้โหโอ้ยคนละติด
เฮ้ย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 มาช่วยแล้ว
คนละติด เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหนี่มึงใส่ดิ
อ้าวแล้วทำไมกูต้องไปวะ
โอ้ยยิงรัว
ยิงมัน
รัวเออ
โอ้แม่งยังไม่หยุดร้องอีกอ่ะ
เฮ้ย อย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวหัวขาด โอ้ โอ้
นี่แน่
โอ้
ยิงมัน
เร็วเหลืออีกตัวเหลืออีกตัวนึง หมดแล้ว ตายยัง
โอ้ยโอ้ยโดนเกาะ
ตายยัง มันยังไม่ตายตายยัง
ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
เฮ้ยมึงไม่ใช่หลอกนะ
อันเนี้ย
โอ้โห
หลอนนักเหรอหลอนนักเหรอ
โอ้ยนี่
เออ ไป
ตอนผมเล่นคนเดียวนี่ลากเลือดเลยนะ
ครับผมลากไปไหนฮะ
ตายไปหลายรอบ
มา
ก็บอกแล้วว่าลากเลือด มันจะขยี้
ไป
มา
ขึ้นลิฟต์ไปครับ ลิฟต์เนี่ยไม่ยอมทาสีเลยเนี่ย แตกหมดแล้วเนี่ย
อ๋อใครเขาจะมาดูแลฮะลิฟต์ก็ ทั้งลิฟต์ทั้งยานี่เละขนาดนี้
เราต้องช่วยกันดูแลครับใช้งานร่วมกันนะ
โอ้ยโอ้ย
แสงมันแยงตา
นี่ไง นี่ไงคุณเอาของเก็บในนี้ได้นะ bench ใน bench
ไม่อยากเอาเก็บเลย
แล้วเก็บแล้วจะเอาไปไหน
กลัวถึงเวลาต้องใช้แล้วไม่มี
ก็ขายอันเล็กไปดิขายเล็กไปแล้วเหลืออันกลางไว้ ไปครับ ผมใช่ไหม อ่ะคุณก็ได้
ไปแล้ว
อ่ะคุณเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรมึงหันไปยิงดิ
นี่ไม่ต้องเดี๋ยวกูจัดการให้
เดี๋ยวนะ โอ้โหไม่ถนัดนี่เลยดิ โอ๊ยไม่ใช่เว้ย
เดี๋ยวเคลียร์ให้ไม่ต้องห่วงมึงวิ่งเข้ามาอย่างเร็วเลยนะ
เฮ้ยข้างหลังเนี่ยกูโดนมึงหันหลังมากูโดน
เฮ้ย เอ้ยเฮ้ยเปลี่ยนกันเถอะโอ้ย
เอาเฮ้ย
มึงไปตรงนู้นก่อนนะมึงไปเล่นตรงนู้นก่อน
เฮ้ยมึงหันหลังไว้ โอ๊ยโอ๊ย อะไรเนี่ย
มึงไปทางนู้นก่อนนะ
โอ้ยมันร้องอีกแล้ว
โอ้ยโอ้โหแม่งเยอะว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว ยังไงเนี่ย
มึงยังไม่เสร็จอีกเหรอ
มันมีหลายอันเพื่อน ไอ้แจ็ค อะไรว่าแชร์กระสุนให้มึง
โอ้ย
โอ้ยยังไม่เสร็จอีก
เฮ้ยเอ้ย
โอ้ย เอาเฮ้ยมันลุกมาอีกแล้วตัวข้างๆกูอะ
เดี๋ยวก่อนนี้
เร็วมันจะหันมา
ใจเย็น
เอาเฮ้ยไอ้แจ็คข้างหลังมึงอะ
โอ้ย
เร็วมันฟันกูเลย
<laughs> เอากระสุนหมด
ไอ้แจ็ค แจ็คกูตายนะ
กระสุนหมด กระสุนหมด
ไอ้แจ็ค
ไอ้เหี้ยกูกระสุนหมด โอ้ย
โอ้ยเหลืออันสุดท้ายแล้ว
<laughs>
เร็วเอาไอ้แจ็คมึงทำอะไร
เฮ้ยกระสุนหมด
เออระวังมาข้างหลังมึงนะเว้ย
อ๋อมันมีไอ้เหี้ย stasis ให้นี่ไง
ใช่ใช่ เอาละ เฮ้ยไม่ต้องกระทืบก็ได้นะมึงยิงไปเถอะ เอาไอ้เหี้ยเลย
เดี๋ยว
โอ้ยไอ้แจ็คไอ้แจ็คครับไอ้แจ็ค
เอ้าเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็ค
เอ้ย
กันกูหน่อย
มึงนิ่งไปก่อนนะ
ตัดได้นิ่งอ้าวเฮ้ยมันหายนิ่งแล้วไอ้แจ็ค
ไอ้เหี้ยนี่ก็มีโน่นก็มา
เพิ่มเลือดด้วยดิ
เฮ้ย
ไอ้แจ็ค
ไอ้เหี้ย
แจ็ค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แจ็คครับ
อุ้ย
ไอ้แจ็คครับตัวกู ไอ้แจ็คกูโดนนัวเลย ไอ้แจ็ค
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เอาละครับหลังจากเมื่อกี้ที่เรา Life Die Repeat เกิดตายวนเวียนกันมาหลายรอบ ในที่สุดเราก็ผ่านแล้ว
แฮก
โอ้โห
โคตรอุป
หาเอ้ย นอ เดี๋ยวอัปเกรดปืนก่อน
โอ้ย โอ้กระสุนกู
เกรด
ไม่เหลือ
ใช้กันแบบบ้าคลั่ง
โอ้ยแซก ไอ้แซกเดินไปไหนเนี่ย
โอ้ยเอาอยู่ไหนวะ
อยู่นี่
อ้าวโทษ นี่
โอ้ย
อ้าวไม่ใช่ว่ะไอ้เหี้ยมันไม่ได้ฟันอ้าวเฮ้ยทำไมลิฟต์ตกเอ้า
ไม่รู้เหรอ
What are you doing
เฮ้ยเป็นไปตามเกมไอ้แซก อย่ามาโทษผมไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหนี่
โอ้ไฟนี่กระพริบกระพริบ แสบตามากเลยนะเนี่ย
โอ้ย
เอ้าเฮ้ยอะไร
เอ้า
โดนอะไรอ่ะ
อ๋อลิฟต์หล่นลิฟต์หล่น
แล้วทำไมกูไม่เห็นเป็นไรเลยวะ
กูไม่รู้
โอ้ชุด M7
ลิฟต์หล่น
<laughs> ไปเลยไปเลย
ลิฟต์หล่นค่ะ ไป
Running low on ammo. Don't forget your kinesis module. Here.
เฮ้ยของ
เอ้าเฮ้ยอะไรอ่ะเสียงอะไร
อะไรอะไร
ไม่รู้เหรอ มันมีเสียงอ่ะ
เอ้าเฮ้ยมึงถอยไปดิทำไมกูขึ้นไม่ได้
มันมีเสียงอ่ะ
เอา
เนี่ย
กูรำคาญหน้าจอที่มันโผล่ขึ้นมามากเลยเนี่ยมึงมาแต่เสียงได้ไหมไม่อยากเห็นหน้ามึง
เนี่ยมันจะโชว์ใช้วิธีการใช้ให้ดู
โอ้ยรู้แล้วครับน้องใช้ลิ่มอ่ะ
เออ
มึงมาบอกตอนนี้มีประโยชน์เหรอวะ
โอ้ยโอ้ย
ยิงมันยิงมัน
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยกดวางเต่าซะงั้นนะ <laughs>
อะไรอะไร
วางเต่า
วางเต้า
แม่ง
ไปเปิดประตูครับ
ไป เอาตัวไว้ เอาล่ะ
นี่จะจบ chapter ยังเนี่ย
มันมา chapter 3แล้วมั้งกูว่า
โอ้โห
เฮ้ย รู้สึกว่าลงมานี่จะเจอเหตุด่วนเหตุร้ายว่ะ เนี่ย
มึงลงไว้ก่อนได้กูลงไม่ได้เนี่ย
โอ้โหเว้ย
อ๋อตัวนี้นี่เอง
มึงลงมายังเนี่ย
ลงมาอยู่
ไอ้สัสเอ้ยกูถึงบอกว่าไม่อยากลงมานี่เอาละมึงรีบลงมาเดี๋ยวนี้เลย
ลงมาแล้วจ้า
สัตว์เอ้ยมึงอยู่เฉยไปก่อนแล้วกัน หายละ อย่าเพิ่งรอฆ่าให้มันตัวหายให้ตัวขาดก่อน ถอยมาไอ้แซก ไปไอ้แท็ก
ไป วิ่งวิ่ง โกยครับโกย ไม่ฆ่าได้ป่าวะ
ไม่ได้ฆ่ามันไม่ได้เฮ้ย ไปไปไป เฮ้ยมันไม่ได้อะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วขึ้นไป มันมาแล้วมันตามหลังกูมาแล้ว
ไปเร็วสิไอ้แท็ก
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นก่อนเพื่อน มานี้สิ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่า
ว้ายโอ้โอ้ no
ไอ้สัตว์ไอ้แท็กมึงมานี่สิ
กูไปอยู่
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
สัตว์เอ้ยหน้าต่างตรงนี้ข้างหลังมึงเดี๋ยวมันโผล่มาแน่นอน เฮ้ยไม่มาว่ะไปเถอะไป
นี่เหรอ
ไปเถอะเพื่อน
โอ้ยตรงนี้
เถอะ โอ้โหเฮ้ย
เอาอยู่นู่นเหรอ
เออมันต้องกดตรงนี้แล้วมันจะรอให้รถมา
เออ เฮ้ยมึงมาช่วยยิงเยี่ยนี่ก่อนดิ
กระสุนหมด กระสุนหมด
เฮ้ยโอ้โอ้ no น้อง
หมดเฮ้ยเดี๋ยวกูยิงปืนลมให้เฮ้ยมึงช้ามันเออ หายแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่โคตรน่ารำคาญเลยเนี่ย
เฮ้ย ไอ้แท็กไอ้แท็กมาช่วยกูหน่อยเร็วเร็วแท็กเร็วอี ครับ
กดอีแล้ว
เยี่ยมมึงมางี้มานี่มางี้หลบมางี้
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ โอ้ย
กระสุนหมดอ่ะ
อ่ะมึงเก็บมึงเก็บ ชาร์จคู่
เฮ้ยเฮ้ย เร็วจะมาแล้ว ไอ้เหี้ยไม่ล้มอ่ะ โอ้ยแม่งนี่มีหลายตัวด้วย เฮ้ยเร็วไอ้เหี้ยมาเร็วไปไปไปเร็วเอิร์ธ เร็ว
เอ้า
ไอ้แท็กเร็ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไปไหนอ่ะไปไหนไอ้แท็กมานี่เร็ว
มาแล้วมาแล้วจ้าเฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยไอ้แท็ก ปะโถเว้ย
เร็วเอาไป
เร็วไอ้แท็กไอ้แท็กโอ้ย
เอา เอา
อะไรก็มาเนี่ยยิงมันดิ
เฮ้ยไหนอะไร ยิงอะไร โอ้ย โอ้ เดี๋ยว เราต้องไปไหนเนี่ย
เลือดแดงเลยเนี่ย
อยู่นู่น
โอ้ย
โอ้ย
พอไหม
ในที่สุดเราก็ ผ่านนรกแห่งนั้นมาได้ครับ เจอกันใหม่ part หน้าดีกว่า
ครับ